รอขึ้นเสียบแทนที่ตัวท็อปเปิดโฉม 8 ลูกดารา เดินตามรอยพ่อแม่ ฉายแววเป็นนางเอกตั้งแต่เด็ก 1. เซย่า ทองเจือลูกสาวคนสวยของพ่อพีททองเจือ และแม่เจงวิไลรัตน์อย่างน้องเซย่าเห็นสวยๆอย่างนี้อย่าคิดว่ามีดีแค่นั้นนะคะ เพราะน้องเซย่าจัดว่าเป็นคนที่มีความสามารถมาเต็มทั้งร้องเพลงและเต้นเรียกได้ว่าโตขึ้นน้องเซย่าต้องเป็นดาวประดับวงการบันเทิงอย่างแน่นอน 2. แอลลี่อชิรญา ลูกสาวคนสวยของพ่ออ่ำอัมรินทร์ และแม่จอยอัจฉริยา ความสวยของน้องแอลลี่นั้นทำให้ชาวเน็ตหลายคนลงความเห็นว่าน้องแอลลี่นั้นหน้าเหมือนยาย่ามาก เหมือนถึงขนาดภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักยังนำน้องแอลลี่ไปแสดงในบทเดียวกับยาย่าแต่เป็นเวอร์ชั่นตอนเด็กนั่นเอง 3. ณดา ปุณณดา เรียกได้ว่าน้องณดานั้นฉายแววนางเอกตามแม่กบสุวนันท์แถมบวกกับความหน้าตาดีของพ่อบรุกดานุพรอีกด้วย น้องณดานั้นเป็นสาวน้อยมีความสามารถมาเต็ม ถ้าใครติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่กบ จะเห็นว่าน้องณดานั้นทั้งเรียนเต้น เรียนรำไทย ดนตรีไทย เป็นเด็กที่มีความสามารถมาก แถมยังได้ชิมลางในงานแสดงละครเรื่องพ่อมดเจ้าเสน่ห์ 4. ชูใจณออน สาวน้อยตาโตสายฮาอย่างน้องชูใจ ลูกสาวของพ่อกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่และแม่เบลยุพาพรเป็นถึงขวัญใจของชาวเน็ต น้องชูใจนั้นเป็นเด็กที่มีหน้าตาน่าเอ็นดูตาโตแบ๊วเรียกได้ว่าถอดแบบความสวยมาจากแม่เบลสุดๆ แถมน้องชูใจยังมีนิสัยที่มีความน่ารัก ไร้เดียงสาคงไม่แปลกใจถ้าอนาคตน้องชูใจจะเป็นดาวประดับวงการบันเทิง 5. มะลิพาขวัญสาวน้อยสุดน่ารักของแม่โบแวนด้าและพ่อปอทฤษฎีอย่างน้องมะลิ ความสามารถของน้องมะลินั้นมาเต็ม ถ้าใครติดตามน้องมะลิจะรู้ว่าน้องชอบเต้นมาก ถึงขนาดแม่โบต้องส่งไปเรียนเต้นแบบจริงๆจังๆเลยทีเดียว จนหลายๆคนลงความเห็นว่าอนาคตน้องมะลิคงเลือกเส้นทางเดินประกอบอาชีพในวงการบันเทิงตามรอยพ่ออย่างแน่นอน 6. น้องไลลา หลายคนที่เห็นคลิปนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโตเป็นสาวแล้ว เรียกว่าสวยและยิ้มสดใสในแม่พอลล่ามาเต็มๆจนนึกว่าเป็นฝาแฝดกันซะอีก 7. น้องเป่าเป่า ลูกสาวของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี และบี้ทำภาคชี โดยสดใสน่ารักทั้งบ้าน ซึ่งน้องเป่าเป่านั้นน่ารักมากทีเดียว สวยและจิ้มลิ้ม เรียกได้ว่าฉายแววนางเอกตั้งแต่เด็กจริงๆ แถมยังมีคู่จิ้นเป็นน้องดีแลนลูกชายของแมทธิวลิเดียน่าเอ็นดูคู่จิ้นฟันน้ำนม 8. น้องปีใหม่ เรียกได้ว่าฉายแววนางเอกตามแม่แอฟทักษอร เพราะโอกาสได้รับบทเป็นพิมพิลาลาย หรือวันทองในวัยเด็ก ซึ่งเจ้าของบทบาทของวันทองตัวจริง ก็บังเอิญมีชื่อคล้ายกันอีก นั่นคือนางเอกใหม่ดาวิกาโฮเน่นั่นเอง